ปปทปงับี่าจติแผไทยซามะเนินด่างขดบ่อคลานตายเหลาดำมุม,มอนตำดับสมโดนคาถาสวานิมิพักผู้รัดด้วยโชตวนทางจิตวิญญา ปัญญาปรัชชาชนผู้คนแค่ได้เศษนเนื้อต่อแทนพระเชื่อผุ้วระนามศีลของมนุษย์กำหนดใจด,ด้วยบรรดาธาตุรบลัวหมอบต่ำยอมรับปิศาจ้ายปิดผู้ปิดตาดิดกานปัญญาผู้คนชันตัวชูตนเนื้อสิ่งตัวใดกดเอกราชเวลา

วันนี้นะครับชวนคิดชวนคุยของมหาประชาชนนะครับกับผมเพนดินรักไทยนะครับเสนอตอนที่สี่ต่อนะครับตอนที่สี่เรื่องของการทํามาหากินของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเราได้พูดกันมาแล้วสามตอนนะครับตอนแรกก็คือการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์การลงทุนในการธนาคารและประกันภัยการก่อสร้างและการค้าวัสดุก่อสร้างนะครับวันนี้เราขึ้นตอนที่สี่เลยนะครับพี่น้องครับตอนที่สี่นั้นเป็นเรื่องของ แม้ผู้เขียนเขาใช้คําว่าการครอบนาธุรกริจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ที่จริงเราไม่น่าจะต้องแปลกใจนะครับว่าสามัากษัตริย์นั้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะเมื่อก่อนเราเรียกอย่างนั้นนะครับแล้วก็ระบบศักดินาเนี่ยก็เป็นเรื่องของกษัตริย์นั้นนะครับให้ที่ดินแก่คนที่รับใช้ใกล้ชิดนะครับลดหลั่นตามศักดินานะครับตามศักดิ์ที่ให้นะครับ,นนรบเป็นพญาเป็นขุนแลวก็มีศักดิ์ที่เป็นนาเนี่ยมีที่ดินนั่นแหละนะครับ ตามนั้นนะครับเมื่อก่อนมีธาดมีอะไรให้ด้วยนะครับแต่ก็มีการาลดเลิกกันไปนะครับใัมสมัยรัชกาลที่ห้าเรามาดูครับวันนี้ว่าในแง่ของการทำมาหา,หาเงินนะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนะครับเ,เดี๋ยวต้องสเกตก่อนการทำมาหากินของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนะครับ ในส่วนของที่ดินแล้วก็หางสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับมันมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับเอาเป็นข้อมูลให้พี่น้องเอาไปพิจารณาต่อนะครับเอาละนะคราวที่แล้วเราพูดถึงหมวดที่สามวันนี้หมวดที่สี่นะครับอืมตัวสอนรู้สึกจะอันนี้นิดนึงนะครับขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับรู้สึกมันจะอยู่ผิดที่ไปหน่อยนะเดี๋ยวนะครับเออนะครับเดี๋ยวนะครับต้องปิดโหมดนี้ก่อนขออภัยนะครับเอา พทรมาไม่เป็นไรครับนะเอาเอาตรงนี้พออ่านออกนะครับพูดถึงเรื่องที่ดินเนี่ยสถาบันพระหมหากษัตริย์เนี่ยมีเยอะครับในย่านธุรก,กิจทางกรุงเทพทั้งนั้นะต่างจังหวัดด้วยนะครับก็ได้เปิดให้เอกชนเช่าที่ดินมาเนี่ยเนี่ยมีทั้งหมดสามหมื่นกว่าสัญญานะครับโอ้ยพี่น้องสามหมื่นนะครับสัญญาแต่ละสัญญานั้นแต่ละปีก็ต้องนะเช่ากันนี่มันบางทีมันหลายล้านนะครับคิดดูว่าสมมติเฉลี่ยว่าสัญญาฉบับหนึ่งเนะี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบล้านเอาะต่อปีนะครับอืมอาจจะเยอะไปสําหรับบางที่นะครับอันนี้มันมีอันเล็กๆเอาเป็นว่าเอาแล้วเอาสักสิบล้านก็พอเฉลี่ยทั้งหมดนะบางสัญญาอาจจะเป็นปีหนึ่งเป็นห้าร้อยล้านอะไรเงี้ยสิบล้านก็คือนะครับเพิ่มมาเป็นสามร้อยล้านนะสามร้อยสามร้อยเอ่อสามร้อยเอ่อโทษทีก็เป็นเป็นสามแสนล้านนะครับสามแสน,น 300, ล้านนะ 300, นนะหูมหาศาลนะครับนั่นนะ ก็ในนี้นะครับก็มีสัญญาที่ให้หน่วยทหารกว่าร้อยแห่งทั่วประเทศเช่านะที่ที่เป็นค่าทหารหน่วยงานราชการหลายส่วนนะครับเช่าในราคาสูงด้วยนะครับก็รีดเอาจากเงินภาษีองค์นั่นแหละนะครับเงินภาษีแทนที่จะไปเสียกับการพัฒนาประเทศก็ต้องมาเสียกับค่าเช่านะซึ่งที่จริงของราชการมันก็ไม่ควรจะต้องไปเสียค่าเช่าให้ใครนะครับ แผ่ดินนี้นะครับถ้าไม่ใช่ของประชาชนแล้วก็ต้องให้เป็นของราษฎรของส่วนกลางนะของของสาธารณะนะครับแล้วทหารนี่ก็รับใช้สาธารณะนะครับทําไมต้องมาเช่าที่นะครับนี่ก็เป็นคําถามที่ควรจะตั้งนะครับมีการเก็บค่าเช่าจากชาวนาในราคาแพงไมะถูกน้ําท่วมอันนี้นะขอหลักฐานหน่อยนะครับใครมีข้อมูลมีอะไรมีข้อเท็จจริงเนี่ยนำเสนอหรือส่งผ่านไปที่มหาลัยประชาชนได้นะครับผลผลิตเสียหายก็ยังเก็บค่าเช่า รวมถึงให้กรมชนประทานเช่าที่หลายพันไร่ในการผ่านน้าตามโครงการแก้มลิงในบริเวณจังหวัดสมุทรปราการเฉชิงเซาและชานเมืองกรุงเทพแก้มลิงเ,เป็นโครงการในพระราชดำรินะครับไปเสนอชี้เป้าไปที่ไหนก็ต้องไปทําตามนั้นนะครับผ่านน้าไปตามนั้นแล้วก็จะต้องไปเช่าทีนะ่แล้วที่ที่เช่านั้นก็เป็นกลายเป็นว่าเป็นที่ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อืม คือเงินทองมันหาง่ายเหลือเกินครับเนี่ยนะชี้นิ้วเอาได้เลยนะครับตั้งองคอ์กรองค์การต่างๆโอ้โหนี่สุดยอดครับสุดยอดนะถ้ามีอํานาจนะเงินทองหาง่ายเหลือเกินนะครับบริษัทธนาคมและการพัฒนาจำกัดร่วมกับบริษัทก่อสร้างบุญชัยพาณิชย์ดาเนินการก่อสร้างโครงการทางยกระดับถนนบรมราชชนนีเพื่อผ่านไปยังที่ดินของศักดินาในย่านตลิง่งชันนะครับและพุทธมนตรแถมได้ภาพลักษณ์เหมือนเป็นถนนของศักดินาอืม แต่ทั้งหมดใช้เงินภาษีของคนกรุงเทพกว่า5,000ล้านบาทใช้เหล็กและปูนซีเมนต์ของบริษัทในเครือทรัพย์ส,งงส,สินสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับบริษัทอีตันไทยนะครับแล้วก็บริษัทพรีมัสประเทศไทยเข้าจัดการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในเครือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์โครงการถนนราชพฤกษ์ผ่านโครงการบ้านจาัดสรรกลุ่ม property และ natural ที่มีธนาคารไทยพาณิชย์ถือหุ้น โครงการถนนคอนครอินผ่านโครงการบ้านจัดสรรในเครือเช่นเดียวกันโดยยุบโครงการบ้านเอ้อทอนในบริเวณถนนดังกล่าวเพื่อสร้างบ้านสัมมากรขึ้นมาแทนนะครับสัมมากรโครงการทางด่วนบางพูนบางไทรเป็นถนนลงในที่ดินของกลุ่มศักดินาจํานวนมากโครงการทางด่วนนะครับบางพูนบางไทรทั้ทงทงั้งที่บริเวณที่ถนนตัดผ่านมีประชาชนเบาบางอย่างยิ่งครับเนี่ยที่ดินนะครับ มีอยู่เต็มเพราะนั้นเรื่องการพัฒนามีคนพูดว่าที่ดินนะ,ะที่อยู่บริเวณกรุงเทพและชานเมืองเนี่ยเป็นของอราชวงศ์ไทยเนี่ยเยอะมากแล้วก็นะครับการที่เศรษฐกิจมันกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพนั้นนะครับก็ถือว่าทำให้ที่ดินมีราคาแพง การที่จะไปสร้างรถไฟความเร็วสูงการจะย้ายเมืองหลวงอะไรต่างๆนี่ต้องนักสินนี่หาเรื่องน <c> ะ <oughs> จะย้ายเมืองหลวงบ้างนะครับจะเอาความเจริญไปสู่ต่างจังหวัดบ้างนะครับมันไปกระทบกับรายได้แล้วก็ราคาที่ดินของใครฮะถึงแม้เขาจะยกย้ายถ่ายเทอะไรทันเนี่ยแต่ว่าเขาย่อมไม่ต้องการให้อะไรไปนะไปทําลายแหล่งธรรมาหากินของเขานี่เขาว่ามาอย่างนี้นะครับข้อมูลทั้งหมดอย่างที่เรียนนะครับมันยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ละบริษัทที่กล่าวมานั้น ระดับนี้ต้องถือว่าเป็นแค่การกล่าวหานะครับเป็นการกล่าวหาเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยพี่น้องจะต้องเอาข้อมูลหาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นร่องเป็นรอยให้เห็นว่ามันเป็นธุรกิจที่ไม่มีการครอบงำนะครับในทุกด้านใช้อิทธิพลอำนาจนะครับในการสั่งการหรือตั้งองค์กรต่างๆมีตัวบทกฎหมายด้วยในบางครั้งนะครับบ,รบังคับมีการล็อกสเปคกันในเชิงทำนะบริษัททำมาหากินแล้วเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยมันมีอยู่ทุกที่อ่ะจะไปสั่งอะไรใครเนี่ยมันง่าย ยิ่งถ้าเกิดว่าบอกว่าทําเพื่อพระองค์นะครับผมก็คิดว่านะหรือไม่ต้องไม่ต้องมีคนบอกอะก็คนไทยก็มักจะเป็นลักษณะนั้นก็ไม่มีใครกล้าไปตรวจสอบด้วยอะไรด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น,นข้อมูลที่จะต้องให้พี่น้องได้เข้าใจว่าระบบเศรษฐกิจของไทยนั้นผ่านมาสีด้านเนี่ยนะครับธนาคารนะครับธุรกิจประกันภัยก่อสร้างนะครับแล้วก็ธุรกิจที่ดินและสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับสำนักง,ง,งานส่วนทรัพย์สินส่วนพระหมหากษัตริย์มีส่วนร่วม ในการนะกำหนดทิศทางนะครับแม้กระทั่งขอบเขตของการประมูลหรือว่าการล็อกสปเปคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเกิดขึ้นก็แน่นอนมันไม่ได้มีสำนักง,งานทรัพย์สินสปปหาพศักทริย์ทำอย่างเดียวนะแต่มันมีกลุ่มที่เข้ามาร่วมทํางานเป็นบริษัทเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินแต่ละปีที่ถวายโดยสเสด็จพระราชกุศลอะไรต่างๆนั้นซึ่งไม่ต้องเสียภาษีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งนะครับ มันมันเป็นเรื่องที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับนอกนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของตลาดหลักทรัพย์อีกอะไรอีกนะครับซึ่งนะเรื่องของการฟอกเงินต่างๆเนี่ยแล้วก็ทักษิณน,นี่พี่น้องดูทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยแล้วเอาทักษิณเข้าไปอยู่ในเนี้ยทักษิณอยู่ที่ไหนฮะทักษิณมันใหญ่ขนาดจะยึดประเทศได้หรือไม่เนี่ยผมก็ยังมานั่งคิดนะจริงเนี่ยผมที่มาสนใจทางนี้เพราะว่ามีคนเนี่ยกล่าวหาตระกูลชินวัตนนี่เยอะมากแล้วผมคิดว่าคุณทักษิณอาจจะเคยพูดเคยตอบเคยโต้อะไรไม่รู้แหละแต่ว่า หลายส่วนเนี่ยผมจะต้องหาคําตอบให้ได้นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้ผมต้องไปดูว่าประเทศไทยในี่ใครรวยที่สุดแล้วบริษัทที่ว่าครอบงาประเทศไทยเนี่ยมันมีธุรกิจด้านไหนบ้างและทักษสินนี่มีทรัพย์สินเท่าไหร่นะแล้วไปลงทุนอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับระบอบทรักษินทักษินมันใหญ่จริงหรือไม่นะครับก็นี่ก็น่าจะให้คําตอบได้ส่วนหนึ่งว่าที่พูดมาสีห้าอย่างเนี่ยนะครับผมอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าตระกูลชินวัตรไปมีส่วนตรงไหนเรื่องที่ดินไอสาอสิอริมทรัพย์เนี่ย นาะยกปูนี่ค่อนข้างจะน,นะถน,นัดทางด้านนี้นะแล้วก็มีนะคุณเชษฐานั่นแหละครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นคนนะรู้จักกันมาทําธุรกิจใกล้ชิดกันมาถึงขนาดมีคนไปกล่าวหาเรื่องของโฟซีซันนะครับก็ไม่รู้ละเรื่องนี้ผมไม่มีหลักฐานเหมือนกันแต่คนเขากล่าวมาอย่างนั้นแต่ว่าเมื่อมาเทียบกับนี่นะโครงขายที่เขาเยอะแยะมาหาศาลขนาดนี้เนี่ยนะครับก็จะสู้เขาได้ไมั้นี่ยนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเรื่องการกินรวบเรื่องของการใช้ข้อมูลนะที่อยู่ในหน่วยงานราชการแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ทางธุรกิจหรือใช้อำนาจที่มีอยู่ไปบีบบังคับไปกำหนดสเปคไปนะล็อกอไปเกียรเสียกันอะไรเงี้ยนะเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าจะโดยใครก็ตามนะครับอันนี้เป็นตอนที่สี่นะครับพี่น้องครับ เราจะมาพบกับหมวดที่5นะครับในในในคลิปอันหน้านะครับแล้วอย่าลืมนะครับ subscribe channel แล้วเสร็จรียบร้กปุพี่น้องก็สามารถจะแสดงความเห็นได้ผมขอต้อนยินดีต้อนรับข้อมูลจากทุกด้านนะครับข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลที่แย้งกับประเด็นที่เขานําเสนอมาหรือถ้าจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นประโยชน์กับสาธารณชนก็ถือว่ามาช่วยกันนะครับมาลัยประชาชนโดยพวกเราเนี่ยประชาชนนะครับสร้างองค์ความรู้เพื่อประชาชน นะครับเราหวังสิ่งที่ดีงามจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยด้วยการมีองค์ความรู้และความจริงนะครับแล้วก็พร้อมกับการสร้างวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดอย่างมีอารยะนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านแล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปตอนที่ห้านะครับ ที่แผ่ไพสามนานน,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 นานผง้คนหอางตายเงาดำมุมมองดำดังังมดคาถาสวารมีพักผู้ปรัด้้วยโท่รวนทางจิตวิญญาณอดทางปัญญากระชาชนผู้คนแคนเจ็ดเศษเมื่อตอบแทนพระเชื้อผุดผุดนักหักตรีมองมนุษย์กำหนดได้ด้วย ลบตัวหมอตามยอมรับิม่ขารายปิดหูปิดตาปิดกันญญ้นบรรยากู้คุณฉันตัวชูตนเนื้อสิ่งใ,ใดกดเกรื่องนาฬาเปิดหูเปิดตาดูคนไหลบา่าสู่ควางเัลผสท้เาสู่ยั ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเส้ีทางความยิดงยิ่เล็ดลอดท้องฟ้งและเห็นมีางามในกลาพเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่งล้อมวงไงไปเงาบไไังไว้ ชนผู้คนแค็งจะเศดเนื้อตอบแทนถพราเชื่อผูกพันนาดหับรีตมองมันนุนกำลัไดจด้วยปรนดานับรบตัวหมอบำยอมรักมิผานายปิดหูปิดตาปิดกันปรญยาคาศฉันตัวชูตนเนื้อสิ่งตื่ด้ด ดกดเกตนาเวลาเปิดหูเปิดตาดูคนไร้บ้านคนทางเซรีเทวสีรับตัวคุณศรประชาชนผู้รักศรเซรีทางความเห็นที่ได้จากความสอ่งเพลงครั้งน ชาชนทมมั้งลกัวเป็นเจ้าของำมาลุกขึ้นท้าบรงคาบพวกเรามีใดร